ทำประกันภัยชั้นหนึ่งไว้ คุ้มครองทุกกรณี คุ้มครองครอบจักรวาล เชื่อว่าก็ยังมีหลาย ๆ คนนะคะที่เข้าใจแบบนี้อยู่นะคะ วันนี้โค้ชแหม่มจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า ประกันภัยชั้นหนึ่งมีข้อยกเว้นอะไรบ้างที่ประกันภัยจะไม่คุ้มครองค่ะ ข้อที่1นะคะนำรถไปใช้นอกอาณาเขตความคุ้มครองค่ะ เช่น ความคุ้มครองอยู่ในอาณาเขตประเทศไทยนะคะ แต่ไปเกิดเหตุที่ต่างประเทศ ตรงนี้บริษัทประกันภัยก็ไม่ได้คุ้มครองนะคะ 2. นำรถไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมาย เช่นนำรถไปใช้ในการโจรกรรม หรือนำรถไปใช้ในการขนยาเสพติด แล้วเกิดเหตุรถได้รับความเสียหาย ตรงนี้ประกันภัยก็ไม่ได้ให้ความคุ้มครองนะคะ 3. นำรถไปใช้ในการแข่งขันความเร็ว ตรงนี้บริษัทประกันภัยก็ไม่คุ้มครองค่ะ 4. นำรถไปใช้ในการลากจูงหรือผลักดัน จนเกิดได้รับความเสียหาย ตรงนี้บริษัทประกันภัยก็ไม่คุ้มครองเช่นกันค่ะ 5. นำรถไปใช้งานผิดประเภท เช่น รถใช้งานแบบส่วนบุคคล แต่เรานำรถไปใช้งานในส่วนของประเภทเชิงพาณิชย์หรือรับจ้าง ตรงนี้ถ้าเกิดความเสียหายขึ้นมา ทางบริษัทประกันภัยก็ไม่ได้ให้ความคุ้มครองนะคะ 6. นำรถไปใช้ในขณะมึนเมาหรือเสพยาเสพติดที่วัดปริมาณแอลกอฮอล์เกินกว่า 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ หรือผู้ขับขี่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์ แล้วพบปริมาณแอลกอฮอล์เกินกว่า 20 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เกิดเหตุขึ้นมาบริษัทประกันภัยก็ไม่ได้ให้ความคุ้มครองนะคะ และข้อยกเว้นที่ 7 นะคะ ถ้าผู้ขับขี่ที่นำรถไปเกิดความเสียหาย พิสูจน์ได้ว่าตัวเองไม่เคยได้รับใบอนุญาตขับขี่เลย ตรงนี้เกิดเหตุขึ้นมานะคะ บริษัทประกันภัยก็ไม่ได้ให้ความคุ้มครองเช่นกันค่ะ ฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดนะคะว่าเราทำประกันภัยชั้นหนึ่งไว้แล้วจะคุ้มครองทุกกรณี คุ้มครองครอบจักรวาลค่ะ หากชอบคลิปสาระประโยชน์ดีๆ แบบนี้อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจ กดคอมเมนต์ กดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระประโยชน์ดีๆ แบบนี้อีกนะคะ